นิทานเรื่องวัวกับแมลงหวี่ วัวเป็นสัตว์ตัวใหญ่และก็มีพละกำลังมาก แต่เมื่อสัตว์ตัวกระจิตริดอย่างแมลงหวี่มาก่อกวนท้าทาย แทนที่มันจะวางตัวนิ่งเฉยไม่ยุ่งด้วย วัวกลับไม่ยอมให้แมลงหวี่คุยข่มตนซึ่งตัวใหญ่กว่า แมลงหวี่จึงท้าให้สู้กัน ถ้าใครชนะก็แสดงว่าผู้นั้นยิ่งใหญ่กว่าเมื่อวัวตอบตกลงแมลงหวี่ก็บินตอมวนเวียนอยู่รอบๆเขาและเหนือศีรษะของวัวในขณะที่วัวไม่สามารถจะขวิดแมลงหวี่หรือทำอะไรแมลงตัวน้อยๆได้เลย วัวจึงได้แต่อับอายขายหน้าบรรดาสัตว์หลายที่มามุงดูกันเป็นจำนวนมากในบริเวณนั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าวางตนนิ่งเฉยไม่วุ่นวายกับสิ่งที่ไม่คู่ควรก็ไม่ต้องอับอายเปลืองตัวพุทธภาษิต ผู้วางเฉยมีสติทุกเมื่อไม่สำคัญตนว่าเสมอเขาดีกว่าเขาหรือต่ำกว่าเขาในโลกผู้นั้นชื่อว่าไม่มีกิเลสเฟื่องฟูขึ้น